สวัสดีครับ ร้าน Water DD จะมาแนะนำ Uni-Pure ห้า ขั้นตอน ด้านในนะครับ ก็จะมี ตัว inline พร้อมอุปกรณ์ติดตั้งนะครับ พร้อมกรองแร่ด้านในนะครับ ส่วน รายละเอียดนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ ลูกค้า ถอดก๊อกน้ำที่บ้านเลยนะครับผม ขั้นตอนแรก หมุนออกนะครับก๊อกเดิมของเรา เสร็จแล้วเอาตัว ที เว ที่เป็นอุปกรณ์แถบที่ร้านติดตั้งเข้าไปนะครับ พันเกลียวเทปพันสายไฟสักสอง ถึงสิบรอบนะครับ แล้วติดตั้งอุปกรณ์ ตัวเดิมเข้าไปนะครับ ตัวก๊อกน้ำเดิมของลูกค้านะครับ เสร็จแล้ว หมุนเกลียวด้านบนออกนะครับ แล้วก็ใส่ท่อยางสองหุนที่ทางร้านแถมไปให้นะครับ เสร็จแล้วขันให้แน่น ท่อน้ำเข้าจะอยู่ด้านบนนะครับผม ท่อน้ำเข้าอยู่ด้านบน สามารถเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ พอเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ด้านในแทบไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะห้าขั้นตอนเนี่ยมีค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ มีกรองละเอียดสูงสุดนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ต่อน้ำออกนะครับ ตัวท่อด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วให้นำก๊อกน้ำตัวนี้จะมี พลาสติกอยู่สองตัวนะครับ ตัวกลมๆแล้วก็ตัวที่เป็นแท่งนะครับพลาสติก ให้ลูกค้า นำตัวที่เป็นแท่งออกมาก่อนนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปในท่อยาง นะครับ ก่อนสวม ให้เอา เขาเรียกเกลียวนะครับ เกลียวของ ก๊อกน้ำใส่เข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวตัวที่เป็นแท่งพลาสติกแท่งนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ตัวโดนัท หรือว่าพลาสติกที่เป็นกลมๆนะครับ ทรงกลม ดันเข้าไปอีกรอบหนึ่งเพื่อความแน่นนะครับ ไม่ให้น้ำไหล ไหลรั่วออกด้านข้างนะครับ พอใส่สามชิ้นประกบเข้าไปเสร็จแล้วให้ใส่กับก๊อกน้ำเราได้เลยนะครับ แค่นี้ติดตั้งง่ายมากเลยนะครับผม ถ้าลูกค้าต้องการที่จะยึดนะครับ ทางร้านก็จะมี ตัวยึดให้หนึ่งตัวนะครับ นี่ลูกค้าก็สามารถจัดยึดได้ตามความต้องการได้เลยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับผม สนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ